ฮุนมาเนตลั่น ฮุนมาเนตยอมรับกัมพูชาเสียดินแดนให้ไทยไปแล้ว ลั่นจะทวงคืนเอาดินแดน จะใช้กฎหมายระหว่างประเทศ โอ้โห สบายดี สวัสดีครับ ทักทายทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับ พี่น้องทางเมืองไทย กับประมาณ 6 โมงเช้า ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์และคอมเมนต์กันเข้ามานำเด้อครับพี่น้อง ล่าสุดนี้เพจฮุนมาเนตมีการโพสต์ลง เขาแปลเป็นภาษาไทย ฮุนมาเนตยอมรับว่าเขมรนี่เสียดินแดนให้ไทยไปแล้ว ลั่นจะเอาคืนให้ได้ โดยการใช้กฎหมายระหว่างประเทศ ยังไม่ยอมรับนะครับทุกคน ยังจะเอาคืนอีก ยังจะใช้คำว่าเอาคืน ประเทศไทยเนี่ยทวงดินแดนคืนจากเขมร อันนี้คือความจริงนะ แต่ฮุนมาเนตบอกว่าเขมรเสียให้ไทย แสดงว่ายังมียกที่ 3 หลังการเลือกตั้ง จะต้องมีการเจรจา มีการต่อรองกันใหม่ จะต้องมีสถานการณ์ที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ สำหรับสองประเทศระหว่างไทยและกัมพูชา แล้วปัญหานี้นะครับ เรื่องการต่อสู้กันในยกที่ 3 ผมว่าถ้ามันเกิดขึ้นนี้ มันจะไม่มีประเทศที่ 3 เข้ามาวุ่นวายแล้ว เพราะว่าประเทศที่ 3 นี้อย่างจีน อย่างอเมริกาเนี่ยก็มัววุ่นแต่เรื่องอิหร่าน เรื่องเวเนซุเอลา เขมรเนี่ยอยากจะฝากถึงเขมรนะ จะทำอะไรก็ระมัดระวังด้วย ยกที่ 3 นี่อาจจะไม่มีมหาอำนาจมาคุ้มกะลาหัวนะ อันนี้พูดกันตรงๆนะ อเมริกาอาจจะไม่ว่าง จีนอาจจะไม่ว่างก็ได้ เพราะฉะนั้นนะครับ เขมรต้องเร่งเจรจากับไทย ตกลงกันประชุมกันให้มันเสร็จเรียบร้อย เขมรเนี่ยปากพูดตลอดนะ ไม่ต้องการสงคราม ต้องการสันติภาพ เขมรไม่ต้องการสงคราม แต่สิ่งที่ผู้นำเขมรโพสต์ ฮุนเซนโพสต์ ฮุนมาเนตโพสต์เนี่ย มันคือการยั่วยุ มันคือการปลุกปั่นคนในประเทศเขมรเนี่ย ให้เกิดความเกลียดชังประเทศไทย คิดว่าไทยนี่เอาดินแดนเขมรอย่างนั้นเหรอ นะครับ นี่แหละครับ อย่างที่ผมบอกนะครับทุกท่านว่าสถานการณ์ไทยกัมพูชาเนี่ย ไม่ว่าจะผ่านกระบวนการเจรจายังไงก็แล้วแต่ มันขึ้นอยู่กับผู้นำประเทศ ผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในกัมพูชาไม่ยอมรับข้อตกลง ถ้าปฏิบัตินะครับ ทำตามข้อตกลง ปัญหามันก็จะไม่เกิดขึ้นระหว่างไทยและกัมพูชา นี่แหละคือปัญหา ไม่ต้องไปดึงมหาอำนาจ ไม่ต้องไปดึงจีน ไม่ต้องไปดึงอเมริกาหรอกครับ คุยกันเลย ใครที่มีอำนาจสูงสุดในเมืองไทยครับ อยู่ในเขมรใครมีอำนาจสูงสุดครับ เจรจากันตกลงกันจบ นี้เขมรเขาคิดตลอดเวลาว่า ถ้าอยากให้สงบ ทุกอย่างต้องกลับมาเป็นเหมือนเดิม อย่างเช่น ปราสาทตาเมือนธม เขมรเคยเข้ามาท่องเที่ยว เข้าออกได้ นักท่องเที่ยวเขมรเข้ามาได้ ทุกวันนี้อยู่ในการควบคุมของไทย นี่เขมรไม่ยอมตรงนี้ ช่องอานม้า เขมรเข้าออกได้ กลายเป็นจุดผ่อนปรนเมื่อก่อน ก่อนที่จะมีการปะทะกัน ตอนนี้เขมรเข้ามาไม่ได้ ไทยควบคุม บ้านหนองจาน หนองหญ้าแก้ว เขมรเคยแอบมาปลูกบ้านนั่นนี่อยู่ ทุกวันนี้ก็มีตู้คอนเทนเนอร์นะครับ มีลวดนงลวดหนาม เขมรต้องการให้ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิม ทุกคนคิดว่ายอมไหม ทหารไทยพลีชีพไปเท่าไหร่แล้วครับ เสียขาไปเท่าไหร่แล้วครับ พลเรือนไทยนะครับ เกิดความเสียหายกับทรัพย์สินนะครับ บ้านเรือนนะครับ เสียไปเท่าไหร่แล้วครับ ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิม แล้วจะต่อสู้กันไปเพื่ออะไรนะ อันนี้คือเขมรก็น่าจะยอมรับ ณ ตรงนี้ว่าถ้าหยุด ณ ตอนนี้ทุกอย่างผมว่าดีนะ เพราะว่าไทยก็ไม่ได้มีความพยายามที่จะไปรุกล้ำเขมร รัฐบาลไทยก็ไม่ได้มีการยั่วยุไปโพสต์เหมือนผู้นำเขมร ผู้นำเขมรโพสต์ทุกวัน วันละห้าโพสต์ เจ็ดโพสต์ ไม่รู้จะโพสต์ทำไม กูไม่เข้าใจเหมือนกันนะ เวลาสื่อไทยเขาเอามาแปล สื่อไทยเขาเอามานำเสนอ ก็บอกว่าข่าวปลอม เฟกนิวส์ แล้วไม่ดูเฟซตัวเองว่าตัวเองโพสต์กี่โพสต์ วันละสามโพสต์ เจ็ดโพสต์ โพสต์เป็นภาษาเขมร ทุกวันนี้มันก็แปลเป็นภาษาไทยได้นะครับ อย่างที่นี่แหละครับทุกคน ที่ไอ้ฮุนมาเนตมีการโพสต์นี่แหละว่าจะทวงคืนดินแดนโดยใช้กฎหมายระหว่างประเทศ เขาไม่ยอมรับนะ ช่องอานม้า ปราสาทตราเมียนธม หรือพื้นที่ต่างๆ ที่มีการสู้รบกันที่ผ่านมาแล้ว แล้วไทยอยู่ในการควบคุมของไทยเนี่ย เขาไม่ได้ยอมรับนะ นี่แหละครับ สัญญาณการเมืองระหว่างสองประเทศไทยและกัมพูชาเนี่ย ยก 3 เนี่ย ผมให้เลยนะครับ 60-70% มีแน่นอน บวกกับอุณหภูมิอยู่ในประเทศไทยเนี่ย การเมืองในประเทศไทยฝ่ายที่ไม่เอาเขมรเนี่ยก็แรงนะ กระแสคนไทยนี่ต่อต้านเขมรนี่ก็แรง นี่แหละคือปัญหาว่าบ้านเมืองมันจะไม่มีวันว่าสงบง่ายๆ เพราะฉะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเขมรต้องจำไว้ว่า ถ้าคิดจะมารุกล้ำดินแดนไทยยกที่ 3 ก็ต้องเจอศึกหนักนะ อันนี้คือพูดตรงๆ นะครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นยังไงฝากกดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับทุกคน ทักทายยามเช้านะครับทุกท่าน สบายดี สวัสดีครับ